งามล้ำเทียนพรรษา โดยมีนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน โดยวันนี้นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานพิธีอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทาน
โอเคนะก็สำหรับวันนี้ อ๋อ พูดอะไรเนี่ย <laughs> โอเคนะก็สำหรับวันนี้โอ๊ย
หน้าอาสนพระราชทานเป็นเทียนชัยยิ่งมงคล
ก็สวัสดีครับผมโอเวอร์วันนะก็สำหรับวันนี้
นำขบวนแห่เทียนพรรษาพิธี ที่เมืองจังหวัดอุบลราชธานี
เรามาเล่น All Star กันนะวันนี้ผมก็จะมารี
การจัดตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 16 กรกฎาคมนี้นะคะ ซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ร่วมเดินขบวนแห่เทียนพรรษา
โอ้ยค้าง นะ วนมันค้าง
ในขบวนของวัดชัยมงคล
เอา
ร่วมกับคณะผู้บริหาร
เกมค้าง
และพนักงานของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
วันนี้ผมก็โอ๊ ย
เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามที่คงอยู่
โอ้ ก็ถ้าเสียงมันไม่ชัดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีผมติดโควิด
และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดอุบลราชธานีด้วยค่ะ
นะครับ
โดยนายอาคมได้กล่าวว่ากระทรวงการคลังและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
เสียดายมากเลยติดโควิดนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแบทแมนแล้วก็มีหอกนะ
ได้มาร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมทำบุญถวายเทียนพรรษากับวัดชัยมงคล
สำหรับมีหอก ผมไปอัพตอนมาแล้ว แต่ผมไม่ได้ถ่ายไง
และเชิญชวนประชาชนมาร่วมทำบุญ
เพราะแบบ
รวมถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวหลังจากผ่อนคลายมาตรการโควิด -19 นะคะ
อันนี้แบทแมนผมเพิ่งได้แบบ สดๆร้อนๆนะก็
จากนั้นค่ะนายอาคมได้เดินเยี่ยมชมเทียนแกะสลักขนาดใหญ่ของวัดชัยมงคล
เราเมื่อจะมารีวิวกันดีกว่านะ สำหรับวงแบทแมนอ่ะ
ซึ่งทางกระทรวงการคลังและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
เป็นตัวแบบ บอกเลยว่าอยากได้มากเปิด
ได้สนับสนุนงบประมาณในการแกะสลักด้วย
โอเค เปิดเอฟเฟกต์นะ
ซึ่งมีแนวคิดในการแกะสลักจากเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธประวัติ
บอกเลยว่า
ตอนท้าวมหาพรหมมาอาราธนานิมนต์พระพุทธเจ้า
มัน แร่ค่อนข้าง กาก
สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดขบวนแห่เทียนเพื่อให้นักท่องเที่ยวและประชาชนได้ชมภาพความประทับใจ
งั้น เรามา ดูพร้อมกันดีกว่า มันจะเป็นยังไงเราต้องปรับเป็น
ได้เห็นความงดงามของต้นเทียนพรรษาพระผู้ติดพิมพ์
โคน
แกะสลักและต้นเทียนโบราณ
ปลามาสองตัวนะ
คือขบวนรำขบวนแห่ที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ของเมืองอุบลราชธานีค่ะ
ดูดีกว่า ว่าแบทแมนน่ะ มันจะ
โดยทางจังหวัดคาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเข้าร่วมงานกว่า
หอกเท่ขนาดไหน ผมไม่เคยเห็นว่า skill แบทแมนมันเป็นยังไงนะ
250,000 คน มีเงินสะพัดกว่า
มาเร็วๆ
250 ล้านบาท
โอ้โห
ปีนี้ก็คึกคักครับเพราะว่าเว้นมา
เดินช้ามากขี่มาแล้ว
2 ปีนะครับก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศและที่สำคัญว่าปีนี้ก็มีทางจังหวัดก็ได้เรียนเชิญทางท่านทูตหลายประเทศนะครับมาร่วมงานด้วย
อะไรท่าอะไร โอ้ โอ้ โอ้
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้อง
โอ้
ประชาชนนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับก็
โอ้ ผมผิดหวังในตัวแบทแมนนะ
มาร่วมทำบุญแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยว
<laughs> ก็มาก็อัพเสร็จแล้ว
ในจังหวัดต่างๆด้วย
เราก็เอาท่อต่อไปโว้
ก็จะเป็นช่วงที่การท่องเที่ยวนั้นเริ่มที่จะ
เดี๋ยวท่าเมื่อกี้เท่าไหร่นะ
ฟื้นตัว
ขออนุญาตขายนะ
ส่วนบรรยากาศที่กรุงเทพนะครับเนื่องในวันสำคัญทางพุทธศาสนาวันเข้าพรรษานี้นะครับ
ออกวับ 2,500 จัดไป 4,000 จัดไป
คนกรุงออกมาทำบุญเวียนเทียนอธิษฐานขอพร
5,000ยังไม่เปลี่ยนนะ 7,000 ยังไม่เปลี่ยน
ให้พ้นจากเรื่องของโควิด -19 แล้วก็เศรษฐกิจที่ดีขึ้นในเร็ววันนะครับ
แต่วงเหมือนจะกว้างขึ้นตอน
โดยเฉพาะที่วัดอรุณราชวรารามนะฮะ
นี้
ไทยชาวต่างชาตินะครับมาทำบุญแล้วก็ท่องเที่ยวกันอย่างคึกคักติดตามจากรายงานครับ
อัพ 5,000 7,000 นะ ถ้าเราความมันจะเพิ่มวิก็เป็น
วัดอรุณราชวรารามหนึ่งในวัดสำคัญของกรุงเทพ
6.11 6.12 วิ
พุทธศาสนิกชนเดินทางมาทำบุญเนืองแน่นตลอดทั้งวันตั้งแต่วันเข้าพรรษา
เพิ่มวงไปอีกโอ้
ซึ่งวัดอรุณก็มีกิจกรรมสำคัญ
ไม่ได้อยู่นะเนี่ย ประมาณ 7,000นะ
ทั้งเปิดให้พุทธศาสนิกชนชมเทียนรอบพระปรางเข้าสักการะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด
เลย โอ้โอ้ โอ้
ในพระอุโบสถและศาลาอุโบสถและพระวิหารน้อยและร่วมถวายสลากพัดถวายผ้าอาบน้ำฝนแด่พระภิกษุสามเณร
ไหนเรามาดูซิ มัน ตึงแค่ไหน น้อย ฉันขอดูท่านหน่อย
ก่อนกลับมาตลอด3 เดือนนี้
โอ้ โอ้
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณบอกว่าบรรยากาศการทำบุญในวันนี้ถือว่าเริ่มคึกคักแต่ยังคงดูแลมาตรการโควิดเพื่อให้ทุกคนปลอดภัยทำบุญแบบการ์ดไม่ตก
โอ้ my god โอ้ โหดมาก รอบนี้ผมจะ มีการ
ไม่ตกจากบ้านและไม่โรคอีกด้วย
ปรับเลือด ให้มันเยอะขึ้น
วัดอรุณราชวราราม เป็นสถานที่ที่พุทธศาสนิกชนให้ความสนใจ
นะ
ไอเชื้อโรคไม่ไปช่วยไปกักตัวเหรอ
เข้ามาร่วมกิจกรรมเป็นอย่างมาก ในช่วงที่ภาวะคล้ายหลายเดือนมานี้
นะไอเชื้อโรคไว้กินให้หมด
แบบ
วันละ 500 คนเป็นอย่างต่ำสูงสุด
โอเคนะโอเคเราก็เห็นท่ามันไปแล้ว
1,500 คน จากนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ ส่วนคนไทยน่าจะครึ่งต่อครึ่งกับนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศทุกท่านทุกคนต้องให้สวมหน้ากากตลอดเวลา
ไหนมาอัพซิ จะมีท่าเปลี่ยนเปล่าไม่เปลี่ยน
รวมทั้งปฏิบัติตนให้
ยังไม่เปลี่ยน
เหมือนช่วงที่เราอยู่ในช่วงวิกฤตโควิด
ไม่เปลี่ยนเดียว โอ้โห
ให้เข้มข้นจะได้ป้องกันตัวเองด้วยรวมทั้งคนอื่นเขาก็จะได้ปลอดภัยด้วย
ไม่เปลี่ยน ยังไม่เปลี่ยน ยังไม่เปลี่ยนเลยอ่ะโอ้
ให้เข้มข้นกว่าเดิม
เดี๋ยว มัน 200,000
ส่วนที่วัดราชบพิตรแม้ว่าฝนจะตกโปรยปรายเกือบตลอด้ทั้งวัน
โอ
แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับชาวพุทธยังคงออกมาเวียนเทียนและทำบุญตั้งโรงทานและร่วมถวายเป็นพุทธบูชา
เราโจมตีเองที่ ก็ถ้าตี ราวๆกลมๆนั้นก็ ประมาณ
ภาวนา
อะไร
งดตักบาตรดอกไม้ประเพณีสำคัญช่วงเข้าพรรษาเนื่องจากสถานการณ์โควิด
เจ็ด นั่นสักประมาณ
เช่นเดียวกับที่วัดบวรนิเวศที่เข้าพรรษาทั้งที
800,000 900,000 เนี่ยตัวหนึ่งนะ โอ้
พุทธศาสนิกชนราวๆครึ่งที่ตักบาตรดอกไม้
แพงมาก แต่ก็ยังไม่เท่ามีฮอกหรอกนะ
เป็นส่วนลดปลอดจากเข้าพรรษา
เรา มาปรับเลือดให้แบบมันตึงกันเลย
เปิดให้ทำบุญฟังธรรมเทศนาได้ตามปกติ
ปรับให้แบบมันตึงไปเลย
แล้ววันนี้ค่ะรู้สึกจะมากขึ้นกว่าปกติค่ะ
เอ
เนื่องจากว่าคนก็
อ โอ
เป็นวันพระใหญ่ด้วยค่ะ
้
แล้วก็เลยมากัน
โห
ก็ยังน้อยกว่าปกติกว่าก่อนโควิดนะคะ
อุ้ยถ้าผมคิดว่านะถ้าสมมติมันติดเรื่องไหนมันจะดีมาก
ปกติจะว่างรอบเนี้ยค่ะเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็อาจจะเป็นวัดบวรวัดสุทัศน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ารอบที่แล้วก็มาวัดสุทัศน์ก็มาวัดบวรแทนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อุ้ย มันตก 500,000 ตาย โอ้ แป๊บนึงนะ
ก็ตรงเนี้ยเป็นโซนที่เขาเรียกว่าเป็นโซนแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเนาะแล้วก็เป็นโซนที่มี
กินแล้วอย่าเปิดกว้างกินก็จะบีบนะ
เขาเรียกว่าวัดเยอะถ้าเรามาถูกจุดเนี้ยก็คือรวมได้หลายวัดแล้วก็คือได้ตามจำนวนวัดที่เราต้องการจะมา
แซ่บดี ม ารอบนี้เราจะมารีวิวนะครับ
โดยปกติเป็นคนทำบุญอยู่แล้วค่ะแต่ว่าพอเห็นเทศกาลที่มันมีแบบมาทำบุญแบบนี้ก็เลยอยากจะออกมาทำบุญ
แต่ว่าส่วนใหญ่เขาน่าจะ เห็น มีฮอกกันอยู่นั่นหรอนะ
มากขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอวางแค่2ตัว
เข้าพรรษาปีนี้หลายคนก็ต่างตั้งจิตอธิษฐานถวายเป็นพุทธบูชา
มาหนึ่งคืนก่อน วางมาเลย
โดยพระพิธี
โอ้ยแหลก
อธิษฐานขอให้เป็นปลอดภัยพ้นจากโควิดในเร็ววัน
ป้าเหรอ
สำนักสำนักไทยออกเลือกตั้งปี2014คุณอรวรรณไฮโซจากสำนักข่าวไทยอสมท
ว้าวว้าวว้าวเสียง
รายงาน
โอ้เสียงมันดัง
วันเข้าพรรษาบรรดาพระสงฆ์และครูที่จำพรรษาที่วัดบอกว่าหลายวัดเนี่ยค่ะตอนนี้เหลือพระจำพรรษาน้อยลง
งานที่เราต้องอัพแล้ว
บางวัดเหลือเพียง
โอ้
1-2 รูปเท่านั้น อย่างที่เชียงใหม่ค่ะชาวบ้านถึงกับต้องขอร้องกรรมการวัดให้บวชนะคะเพื่อจะได้มาช่วยดูแลวัด
ถ้า มาใหม่ โอ้ โอ้ฟอนเดอร์รัว
จำวัดกรรมฐานขาดแคลนพระสงฆ์ที่มีแนวโน้มรุนแรงขึ้นด้วย และทำให้พระสงฆ์มีแนวคิดที่จะส่งเสริมผู้สูงอายุมาบวชเรียนเป็นหลวงตา
ฟอนเดอร์รัวโอ้ ท่านี้เท่มากผมบอกเลย
เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปนะคะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณมนตรีประทุมสมบัติค่ะ
เดี๋ยวเรา ทำการปรับเลือดให้มันเยอะกว่านี้ มันจะเอาให้ตึงไปเลย จะไปอัพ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 20 ตัว
เออเจ๊เขาทำ
โว้ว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  เห็นท่าไหมโอ้ อุ้ยตัน
เสียงไฟ
โอ้ เมื่อกี้ท่าอะไรกันนะ โอ้นี่นี่
ฮะ
เรามาดู ตรอน
โอ้ยดีนะเข้ามาทันนี่ฝนตก
จะขายทำไมก็ไม่รู้เฮ้ย นะขออนุญาตนะ บ๊อบ วางตรงนี้แล้วก็ บล็อก3 2 1กดบล็อกไป ก็บล็อกไป damage ที่5 ล้านใส่ออมมาด้วยนะ
แล้วเราจะมีแรงเปิดไหมเนี่ย
โอ้ damage ที่เขาทำ
ไปใช้จนได้
ยังไม่ได้เปิดนั่นยังไม่ยังมีใช้อยู่
นู่นไงฉีดบนห้อง
โอ้มันก็ตึงอยู่นะ
มันใช้กลวยกูลองอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรา
มันกลวยใส่ที่ดินนะ
มาลอง แบทมินกันดีกว่านะ
นั่นกลวยที่ข้างขวาแล้วน่ะคือกลวยกองน้ำอ่ะ
โอเคนะครับเรามาดูการที่เขาถูกบัฟกันดีกว่านะ
กลางโค้ง โอ้ เออ
บัฟไป วางตัวนี้แล้วก็อัพไป บัฟ ไปสักประมาณล้านหนึ่ง ถูกด้วย โอ้ตัวรองหัน
ไหนวะ
โอเค
เอ้ยออกแล้ว ออกแล้ว
เหรอ
โอ้ไม่ได้ติดเลือดเลย เขาไม่ติดเลย
จับไว้เฉยๆ
เขาโหดมากโอ้
ยกสูงเนี่ย
สุดยอดนะ ก็ผมขอทำงานจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เออ
subscribe เป็นกำลังใจ ให้กับผมด้วยนะครับ